เพื่อนดารายินดีเพียบนางเอกดังล่าสุดแฟนไฮโซขอแต่งงาน เรียกได้ว่าสาวแต้วณฐพรแฮปปี้มีความสุขแถมยังมีแอบลุ้นว่าหวานใจไฮโซหนุ่มนายประนายจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่าสำหรับทริปนี้นักออสเตรเลีย โดยสาวแต้วเล่าให้ฟังว่าทริปควงนายเที่ยวออสเตรเลียเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้ของขวัญตัวเอง หลังจากทำงานหนัก ปัดโชว์หวานเทน้ำตาลเรียดราดแฮปปี้ทริปราบรื่น เพราะแฟนหนุ่มเรียนอยู่ออสเตรเลีย เลยรู้เส้นทางและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะมาก ทริปนี้ไปเที่ยวสถานที่ที่โรแมนติก ถามว่าพร้อมไหมเรื่องแต่งงานก็พร้อมทุกวัน แต่งหน้าแต่งตัวพร้อมแต่แค่พร้อมถ่ายรูป ยอมรับว่ามีลุ้นหันหลังมาเจอฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานบ้าง แต่กลายเป็นว่าแฟนหนุ่มคุกเข่าผูกเชือกรองเท้าให้ เพราะเดินเยอะ ส่วนข่าวดียังคงต้องใช้เวลาศึกษากันไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจของเพื่อนเลิฟสาวเต้ยจรินพรนั้น สาวแต้วเปิดเผยว่ารู้จักว่าเป็นใคร แต่รอให้เต้ยเป็นคนพูดเองจะดีกว่า ส่วนตัวไฟเขียวให้รักครั้งนี้ของเต้ย พร้อมชมว่าฝ่ายชายน่ารักมาก ดีใจที่เพื่อนมีความสุขกับความรักครั้งใหม่ และเต้ยคือคนที่มีความสุขเต็มในตัวเองอยู่แล้ว และถ้าหากมีอีกคนอยู่เคียงข้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี